เอ้ยเอเอ้ยบี
มึงรู้ได้ไงวะม่านยังไม่เปิดเลย
มันยิงนี่มาบอก ยิงจำโอ
อ๋อเนี่ยมันมีไวเปอร์อะ
Show me a target.
อ๋อเนี่ยเป็นเล่นอยู่ นี่นอน
Spike down B.
Spikes here.
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
หลังกล่อง
เจ็บละเฟรมเจ็บละ
เลยนะระวังเลยนะ
One enemy remaining.
3 out of 5.
เจอพี่อะไรสัตว์ดูปิงของกู
เรียบร้อย
อ๋อมันเลยถึงไม่ซื้อปืนมาโยนเนี่ยนะ
อุ้ย
ไม่ได้กดรีเมคไม่ได้แค่กด R
มาดูลูกกะหรี่มันเปลืองยอมเปลืองตังค์มาดูมันดิ
They're on the back foot.
เสียสโมกปิดกูนี่นะแต่
สโมกฟรีหวยเลยอะ
เอ้ยพูดดิแท็บไอปอนมันได้ผลประโยชน์แบบกูป่าวะเวลาไอปอนเล่นไซเฟอร์อะแท็บมันมีประโยชน์แบบกูป่าวะเพื่อน
อึ๊บเต็มอึ๊บ
โอเคครับเพื่อน
อ๋อมุมบูลลี่กูอยู่
บูลลี่เหี้ยเลยเฮ้ยมามิดดิอ้วน
เฟรมมันถามว่าแพทไอ้แพทปอมีประโยชน์ของแพทมันเปล่า
เฮ้ยมันปิดหน้ามึงปิดหน้ามึงมันซื้อมาด้วยเนี่ย
Target down.
Spike down mid. One enemy remaining.
วันมอปอน
อย่าเพิ่งฆ่าขอเก็บลูกแก้วก่อน
Spike spotted mid.
เดินเข้านี่ไปแน่เลย หลังชัวร์
อยู่ไหนวะเนี่ย
มันเดินเข้า market มา นี่ไง
ไหลไปไหนวะนะโอ้ทำไมไหลไปไกลจัง
บอกแล้ว เอ้ยมีการเดียนนะไอ้เหี้ย มันซื้อมันกะแบกเต็มที่อ่ะ
Break.
มาเอมา
Focusing.
ไม่เปิดกล้องนะ
Stopping fire. Destabilizing.
เอาละเอาแตกแล้ว
ปืนขาวยังไม่ทันถึงพื้นเลย บอลแตก
ไอ้ไผ่กูดูเห็นให้ก่อนได้นะ
เฮ้ยมีปืนตกสองกระบอก
การเดียนไอ้
ไม่ปืนแมสก็มี
จะโทรไปใช้ไม่ออกไปเลย
มันจะเอาปอนอะดิ
140
ไอ้พวกเจ็บมาก
เกโก้หนึ่งนัดอะขอแค่นัดเดียว148
อุ้ยกูกันมิดว่ะไผ่ดูมิดไปไผ่ไปดูมิดไผ่ดูมิด
กูมีเวนดอลเพื่อน
I got you, I got you. Gun here.
นี่วะ
เกโก้นัดเดียว
ไม่มีเงียบ
30 seconds left.
เอมีแถบสองอันละ
เกโก้นัดเดียวจ้า เซฟแล้วมั้ง
ว้า
10 seconds left.
They found my wire.
เอ้ยเอ แถบถูกทำลาย
Up you go.
ไม่ทันลูก มันเล่นลีลาเราเพื่อน
Cypher เปิด B นะเอ้ย B นะ
ผมมันมีสแต็ก
Destabilizing.
ติดแค่หนึ่ง
Breaking that.
อุ้ย
จัด
Spike planted.
กูแฟนอยู่
I remove.
มันเข้าไปใน site แล้ว ปอนเดินไง
ไม่ใช่มันลูกซองไม่ใช่เลย
เปลี่ยนไป
Do not resist. กูเห็นดำๆ
มันเก็บปืนในปอนนี่นะ
ไม่กูเห็นดำๆวางอยู่ไงมองให้เป็นมองให้เป็น
My buddy's defusing. Did shot my wingman. Did the other target. Enemy B.
One enemy remaining.
ซ้าย
สวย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 
ให้บีมก็ได้
ไป เอ้ยบีม
เอาเอาเอา
บีมมา
เอา
เอา
มันทัน
โอ้
กูให้เลยวิหนึ่งเอา
โอ้
So, do we mix it
I need a gun. Thank
มันไม่ทันเพราะบีมลนอ่ะ
อุ้ยกระตุก
นั่นนี่อะไรกูยังไม่ทันทำอะไร
เอาไปก็ได้
มาเอมาเอมาเฟรมดูนี่ดูเลยมาเนี่ยหลบเลยเฟรมยาววิ่งยาวเฟรมวิ่งออกมาก่อนตัว
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
รอเฟรมเฟรมสวยเฟรมเฟรมสวย
Spike planted.
รอเฟรมรอเอาให้ได้ใจเย็นใจเย็น
Breaking them.
กระสุน
Making cover.
ไปเอโบหนึ่งตัวเอโบหนึ่งตัว
Drop Gecko. My ult is ready.
เฮ้ยมันโดน มันโดนลดเลือดแต่กูยิงไป80
เอโบคนนึงไปเอาดูเอโบคนนึง
แล้ว ผู้คน
One enemy remaining.
บ้านหลังบ้านหลังหลังบ้านเรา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 สวยจบ
เฮ้ยมันโดนลดเลือดแต่กูยิงไป80ไม่ตายได้ไงวะ
รถปลอมป่ะพี่
ขึ้นก็โดนสองตัวเลยนะเว้ยไอ้เกโกะกับไอ้เลน่าสแกน
Focusing.
เอ้าไม่มีใครถือปืน
เอ้า
Breaking them.
โอ้อะไรวะ
แฟดแฟดแฟดลบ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 แฟด
3 2 1ป๊อป
สบายหลัง
One enemy remaining.
สวยไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่นเลยทั้งนั้น
เอ้าแล้ว ulti กูยังไม่ได้ใช้เหรอวะ
มันตังน้อยยังวะ
เฮ้ยทำไมกูใช้ ulti ไปแล้วนะเนี่ยมึงยังเห็น ulti กูขึ้นกันอยู่ปะ
ไอ้ไผ่
ขึ้นอยู่
กูเมื่อกี้กู skill พลาด
กูใช้ยังวะ
ของกูของช้าใช่ไหม
ยังเปิดไม่ใช้ ulti
ติดกล้องช้า
ปอนขึ้
มันยังพลิกมันพลิกออกมาเห็นกูหมดเลยนะเว้ย
My territory.
No distractions.
หลบได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
แลดแลดแลดโอ้ยไอ้เหี้ย
แฟดอ่ะยังไม่เข้า
Oh
มันไม่กลับมันไม่กลับ
เอาเข้าดิเข้าหลัง
Cage
เราไม่ไป
เข้ามาแล้วเดดล็อก
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ตรงนี้เดดล็อก
Spike planted.
โอ้
โอ้โห
ขึ้นบ้านนะ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหเนี่ยเล่นเยอะเกินว่ะ
One enemy remaining. Last player standing.
ได้เลยได้เลย
Last player standing.
อุ้ยอะไรเดียวกัน
เข้าหัว
เมียนติดีทีได้
เดิม
มันจะเข้าบีกัน
ปล่อยของมา
โอ้เมื่อกี้ผมไม่
ให้มาเปิดสมองมิด
ลืมไปว่าตัวเองนั่นแหละ
Who else?
ไว้ปอน
โดน skill โดน skill
ไม่เห็นไวเปอร์นะ
Spike planted. One enemy remaining.
หาให้หาให้ไม่มีไม่มีไม่มี
Stopping fire.
back site back site ไม่ไม่ไม่ไอ้บีไอ้เมนไอ้เมนลวนกูลวน
กูมองทุกทาง กูมองทุกทางเพื่อมึงคนเดียวไอ้ไผ่
กูลวน
Everybody thank Wingman. Come on, let's hear it.
เฮียแทบกูจริงว่ะเฮีย
มึงไม่เห็นมันยิงไอ้นี่มาเหรอ
อะไร
คิดอะ
ไม่ได้เห็น
ผ่านหน้าเราไปอะ
ไม่เห็น
แล้วกูก็ลวนจะบอกทุกคน
กูอยู่มุมทางนี้ไงมัน
ด้วยกันพูดทุกที่แค่นั้นเลย
ถึงมึงหมายถึงอะไรวะ
แม่กูกับปอนอยู่ตรงแถบนี้ฮะ
ปอนขอมาหน่อย
เปอร์มันยิงมาตรงที่กู้
I need a gun.
กูก็เอ้กูก็บอกกูพูดว่าอะไรวะปอน
หลังซ้ายหลังซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
กูก็มองขวา360องศา
เออปอนมอง
เล่นมุมนี้นะวรุณ
อืม
แต่รอพลิกเนี่ยเดี๋ยวผมดูหลังให้ดูกัน
มา
ดูว่าผมไม่เปิดกล้องนะวรุณรอแถบเสียงไกลแล้วบอก
Breaking them.
เฮ้ย
Show me a target.
ไอตัวเดียวนั่นโดนนะ
อ้าว
Spike down A. One enemy remaining.
อยู่กับกูอยู่กับกู
Destabilizing.
มันปอน
แม่ใช้ปืนเหี้ยไว้สัตว์คลาสสิกแม่งมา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 มันเล่นเหมือนเดิม
แถบรอบนี้กูไม่มีนะวรุณ
ผมถอยมาลึกนะ
เลน่า80มิด
Breaking them.
Spike down A.
Focusing. Destabilizing. Stopping fire. Not enough.
บอมไม่ได้วางเลน่ามิด
บีมเถอะหน่อยสองตัวหน้าเอเมนวรุณตรงนี้
โอ้โห
ไอตีนตรงนั้นแหละขึ้นแล้ว
ขึ้นตรงนี้
One enemy remaining.
เมนเมนเมนตัวนี้ตัวเมนสวย
Cálmate, hotshot.
ป๊อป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 เออเอเลฟเอเลฟฮากูบอกเลย
Instinct only goes so far.
เมื่อกี้มันใช้ลูกซองไว้ป่ะ
ใช่ติดเกาะกู
โดนติดทั้งเกาะโดนทั้งเคาน์เตอร์อันติไอ้เหี้ย โอ้ยนิดเดียวเลย
Show me a target. No distractions.
พี่บอลประตูแตกยังอ่ะ
กูไม่ได้ปิด
ปิดแล้วกูคนปิด
ขึ้นมาไหนมาแล้วรู้
Destabilizing.
วางเอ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 
ต้องเช็คนะปอน
อืม
อุมิดเฮีย
อยู่นี่นี่ตัวหนึงนี่ตัวหนึง
I want of these.
Up na.
Last player standing.
อ้าวเหรอเขาก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ยินปล่อยไปเลยมิดมีแท็บ
Breaking them.
เฮ้ยอ้วน
เอ้า
Back like I never left.
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ยมันยิงกูได้ไง
114
Spike planted. Last player standing.
ยิงกูได้ไงปัดใกล้หน้าใกล้หน้าไม่ใช่หน้านี่นะ
เอ้า
มากูเปิดฮะ
เข้าไม่ได้อยู่
Focusing. Making cover.
Back site back site Viper
Wingman's gonna plant spike.
ถอยได้ถอยได้ถอยได้
ปอนคอสผม
ถอยได้แล้ว
กลับมา market
ปอนไปไหน
มันยิง trap หลังใคร
ดู market ให้คนดู
ดิมึงก็ดูดิมึงก็ดูดิ
market market ออก
market สอง market สอง CT สอง CT สอง
One enemy remaining.
สวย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 
Couldn't just be friends.
โอ้แล้วกูเหลือสองนัดสุดท้ายไง
ผมมาเทรดทันนะพี่
ผมเททันผมเป็นคนเท
Get a reset button.
ยังเครดิตกันอีก
Alive, please.
อ้าวกูยิงเช็คโกยเข้าหัว78ยิงในหน้า78
กูยืนดูกูยืนดูกูยืนดูเกมแล้ววะกูยืนดู
เกมกันทำไมวะไอ้เหี้ย
เออ
พออย่างงี้เอาแย่งเอาความดีไงเดี๋ยวด่าไง
ไอ้วิ
แย่งเอาความดีกัน
มึงแฟดหน้าใกล้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยววรุณให้วรุณกับมึงแฟด
ไม่หน้าใกล้เดี๋ยวกูดูให้ดูกล้องให้ก่อนถ้ามีค่อยแฟดของ
วรุณเก็บของไว้แฟดในซ้ายเลยนะเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยเดี๋ยวกูดันเข้าไปเลย
ทำไมกูฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่เห็น
เออ
เอายัง
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
Dropping smokes.
ไป
Show me. Stopping fire.
เฮ้ย
ครับขอบคุณครับ
Destabilizing.
โอ้โห
มันระเบิดอยู่ที่เฟรม
เอ้า กล้วยกูปลาไม่ได้
โอ้โหเจโกดิ้งสัตว์เข้าหัวกู
เยอะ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 
มันปาทำนี่อะไรวะ
ไปที่ไหนปะ
แฟดได้อะ ลงแฟดนะ
เฮ้ย
ไม่ทันครับ78ไม่ทัน
เจโกเจ็บเจโกเจ็บเอแรดก็เจ็บ
Gotcha.
One enemy remaining.
ตาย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 อยู่ท้าย
เจ็บหมดเจ็บหมด
เฮ้ยเอดัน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 
ช่วยไผ่หน่อยช่วยไผ่หน่อย
คนเดียวอะ
ทางบ้านกูหรือทางไหน
กูดักกูดักสองฝั่งเลย ฝั่งบ้านเยอะ
เดินล็อกกัน
กูเบ็ดนะเบ็ดดิ
Stopping fire.
โอ้เดดล็อกเม็ดเดียวเดดล็อกเม็ดเดียว
มันสโมกเราสโมกติด
สามตัวสามตัวสามตัวมานี่มานี่มานี่
เดดล็อกเม็ดเดียวเข้าไปแพนดิ
มีแท็บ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 เข้ามาดิ มีแท็บหลังแล้ว
เดดล็อก148เพื่อน
วางวางวาง
Spike, Wings. Spike planted.
มองไม่ ถึงด้วย
Thanks, Wings. Rash is ready.
ทำที่อะไร
I'll take it.
เมียนติเมียนติ
เร็วกว่านี้เต็มเร็วกว่านี้
One enemy remaining.
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ทางซ้าย
ขึ้นไปแล้ว
Last player standing.
เจ็บ 110 110 110 110
เดินอยู่
110มึงดูเรื่องกูดิ
ไม่ใช่กูปลอมกูปลอมกูปลอม
ว้า
นี่เนี่ย
เสียเหลี่ยมทุเรียนกวน
ดันดันเหมือนเดิมดันเหมือนเดิมดันเหมือนเดิม นี่มันเก็บกูดิ
ใครสมองให้หน่อย
Wingman's planting.
Focusing. Making cover.
ไม่ต้องละโค้ดแผ่นละ
เข้ามิดเข้ามิด
โค้ดแผ่นละ
ไข่เข้ามิดเข้ามิดไข่เข้ามิดมันเดินมิดเดินมิด
Spike sticking.
นู่นข้างหน้าขอตรงนี้นะขอตรงนี้นะ
เอ้ยมาเก็ตหมดเลยมาเก็ตหมดเลยมาเก็ตหมดเลย
My territory, my
Destabilizing.
เว้ยวางแล้วเหรอ
Destabilizing.
วางแล้ววางแล้ววางแล้วโค้ดแผ่นละ
กูอยู่เฮ้ยแผนปิดกูเหี้ย
Stand aside. My ult is ready. No distractions.
One enemy remaining.
เฮ้ยเหลือตัวเดียวตัวเดียวคิวคิว
Just as my playlist ends.
เก่งกันจังเลยครับ
ขอบคุณครับพี่
Match point.
One more.
ไม่รู้ว่าชมใครชมผมกันแล้วกัน
หลบไหมค่อยค่อยแจ็คพอตไหมมันปาของมาเยอะมากเลยนะบอกก่อนไม่ปาละน่าจะไม่มีที่อะไรละ
เอ้ยดันกันหน่อยดิกูรอสโมก
พอแล้ว
Show me a target. Stopping fire. Breaking them.
ไม่
Destabilizing.
เฮ้ยฟอนไม่ได้ละปิด
ไม่ตัว
แบ็คไซด์
หลัง
หลังมาหลังมาหลังมา
ไปดิไปวางมันนู่น
Enemy down. No charges.
หลังสองตัว
ได้อยู่มิด
Back like I
สองตัวเลยสองตัวเลยเดี๋ยวล็อกเจ็บจัด
never left.
เจ็บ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 เอา
One enemy remaining.
ขอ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 
Attackers win.
One more. Sorry, buddy, it's over.
เฮ้ย easy เลยว่ะเอ้ย
เออ
ง่ายเกิน